วันนี้ผมก็จะมาทดลองใส่ท่อ Pcx นะครับนี่ท่อ Pcx นะครับนี่ทีเด็ดเราโคตรเท่ เสียงรถก็ประมาณนี้นะครับ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพหรือเสียงไม่เหมาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BooBouAD นะครับวันนี้ผมก็จะมาทดลองใส่ท่อ Pcx นะครับเนี่ย นี่ท่อ Pcx นะครับ Pcx นะครับเนี่ยเป็นท่อชานสปีดนะครับเออ ดู ท่อ Pcx กับท่อของพวกวิฟมันก็ต่างกันนะครับดูเนี่ย ความใหญ่ต่างกันเลย แล้วก็ไส้ข้างในมันก็ต่างกันนะครับมันไม่เห็นหรอก ประมาณนี้ ผมก็จะทดลองใส่ดูนะครับว่ามันจะเสียงเป็นแบบไหนนะครับท่อนี้ก็เป็นท่อชานสปีดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นท่อแบบ ทรงร้อยยี่สิบห้านะครับทรงแบบทรงแว้นทรงที่เขานิยมกันใส่ทรงแว้นนะครับก็มันจะมีทรงเดิมกับทรงแบบนี้นะครับเออที่เขานิยมกันที่ใส่ทรงแว้นวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาทดลองใส่ท่อของ Pcx นะครับว่ามันจะเสียงเป็นแบบไหนนะครับมันเสียงจะเหมือนเวฟไหม เพราะว่าไส้มันต่างกันนะครับ แล้วผมจะสตาร์ทท่อแบบเป็นท่อของเวฟให้ฟังนะครับ โอเคนะครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่อยากจะเบิ้ลตัดรอบนะครับเพราะว่ามันจะเสียงดังเกินไปนะครับผมก็จะเริ่มถอดแล้วก็จะประกอบใส่ให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็ไปทดลองขี่เล่นให้ทุกคนดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการถอดเลยนะครับ ถอดก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมาก น็อตเบอร์สิบสองครับ ขันเลยครับทางนั้นไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็ออกมาเลยครับ ง่ายๆง่ายๆ โอเคท่อนี้ก็ทรงประมาณนี้ ดูดูจุกมันนี่จุกมันก็ จุกสี่สิบห้านะครับอันนั้นน่าจะประมาณสี่สิบครับอันนี้สี่สิบห้าจุกใหญ่นะครับข้างในเป็นแป๊บตะแกรงนะครับนี่ทรงก็โคตรเฟี้ยวเลยแล้วผมจะใส่ท่อท่อนี้ทดลองเฉยๆนะครับแล้วก็จะใส่อันนี้กลับนะครับทดลองให้ทุกคนดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ต้องถอดคอท่อด้วยนะครับคอท่อก็ใช้เบอร์สิบสองอย่างเดียวนะครับ คอที่ผมจะใช้ก็คอนี้นะครับ คอยี่สิบห้ามิลครับยี่สิบห้ามิลแบบทั้งแท่งเลยครับเออทั้งคอเลยอันนี้เป็นยี่สิบห้าแล้วก็ข้างหลังเป็นยี่สิบแปดครับเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่เลยนะครับนี่สิ่งที่เราอย่าลืมนะครับก็ประเก็นคอท่อนะครับเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าไม่มีมันก็เสียงจะออกคอท่อนะครับ โอเค ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย มาเราก็จะมาใส่ปลายมันนะครับเนี่ย ท่อชานสปีดท่อ Pcx โคตรใหญ่เลย <laughs> เนี่ย มาดูนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหมไม่เคยใส่นะเนี่ย ท่อท่อเหมือนมันจะสูงว่ะ ผิดทางเป็น เนี่ย พอประมาณนี้ทุกคน โอเคนะครับตัดไปตอนที่ผมใส่เสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูนี่ <laughs> มันก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ใช่ท่อมันนะครับ ก็ แปลกๆหน่อยนะครับยังไม่สตาร์ทนะครับ ตรงนี้สตาร์ทไม่ได้นะครับเราต้องกระตุกเอานะครับ มา มาฟังเสียงไปพร้อมกันนะครับเสียงจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยฟัง มา เราต้องกระตุกเอานะครับ นี่ครับ โอเคทุกคนเสียงก็ประมาณนี้ อันนี้เสียง Pcx Pcx ในร่างร้อยสิบ มา เสียงมันแบบคล้ายๆ Pcx นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเบิ้ลให้ดูอยู่นู่นนะครับเดี๋ยว ขอเวลาเดินทางก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับก็บรรยากาศประมาณนี้ครับดูนี่ นี่พระอาทิตย์นี่ หนองน้ำครับ หนองน้ำนี้มีพญานาคด้วยนะครับ <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับ ดูนี่นี่ที่เด็ดเราโคตรเท่ โคตรเท่เลย ปัง บอกเลย มาเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูนะครับว่ามันจะเสียงเป็นแบบไหนนะครับโอเค ระวังรถเด้อ พูดเหลี่ยมตาเลย เราต้องกระตุกเอานะครับเพราะว่าสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทมือก็ไม่มี โอเคครับ เสียงรถก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดรอบให้ดูนะครับว่าเสียงจะเป็นแบบไหนมันจะคล้าย Pcx ไหม อ่ะนี่ โอเคนะครับเสียงก็โคตรแหลมเลยเสียงแบบ คล้ายๆ Pcx ครับทุกคนมันแพร่ๆทุกคนโอเคเราจะออกตัวให้ดูสักครั้งสองครั้งแล้วก็พอแล้วครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเสียงก็ประมาณนี้ครับผมก็ทดลองใส่ให้ทุกคนดูนะครับเสียงก็ มันก็ออกแพร่ๆนะครับเวลาเราบิดมันก็ แพร่ๆแบบ แพร่นิดนึงนะครับเสียงก็แสบๆนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมมีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ